งูออกยัง อืม ว้ายอย่าวิ่งมานะ มีงูเข้าไปในรถ <laughs> กู้ภัยกำลังมาเอาออกให้ เห็นตัวมันไหม ตัวใหญ่ไหมแบบเนี้ย น้องเห็นตัวใหญ่ไหม อ๋อ มันมอไซค์เนาะมันซุกเข้าไปทั่ว ลุ้นลุ้น วิ่งออกมาวิ่งหนีกันจ้า <laughs>